ฤๅษีที่หนังตะลุงเอามาใช้ออกเป็นรูปหัวค่ำนะครับ เนื่องจากว่าเราก็มีความเชื่อว่า ต้นเค้าของหนังตะลุงจริงๆ นี่มันมาจากอินเดีย โดยมีพระฤาษีพระอิศวรนี่ครับนะ เป็นของพระอินเดียเขานะครับ ตอนนี้พระฤาษีที่ไม่ใช่พระ พระฤาษีในอินเดียนี่มีมากครับ เป็นผู้ที่ว่าต้องการแสวงหาสัจธรรมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ทุกคนก็สามารถจะไปทำหน้าที่เป็นฤาษีได้ แต่ในฤาษีที่หนังตะลุงเอามาใช้ออกในรูปหัวค่ำนี่ก็ถือว่าเป็นต้นเค้ามาจากเรื่องรามเกียรติ์นะครับ ฤาษีนี้ถ้าถามว่าชื่อพรือ ผู้รู้ก็บอกว่าชื่อว่าวรามิกิ เป็นพระฤาษีที่จรดเรื่องรามเกียรติ์ คือเป็นคนเขียนเรื่องรามเกียรติ์ในว่างั้นนะ ทีนี้หนังตะลุงสมัยก่อนนะ พอเล่นก็จะเล่นเรื่องรามเกียรติ์กันก่อน ก่อนที่จะมาเล่นเป็นนิยายแบบเดิมๆ แบบชาวบ้านเลยเนี่ย ก็เล่นเรื่องรามเกียรติ์กัน ก็การมาเล่นเรื่องรามเกียรติ์นะครับ ก็เป็นการเชิดชูเกียรติพระฤาษีคนที่เขียนเรื่องรามเกียรติ์ เอามาออกเป็นรูปครู เป็นการระลึกถึงคุณงามความดี ขนาดนะครับ อันนี้คือพระฤาษี แต่นี่ฤาษีในเรื่องกับฤาษีที่ออกตอนหัวค่ำนั้นมันคนละแบบกันนะครับ ฤาษีออกหัวค่ำ พอออกเสร็จแล้วก็ปักไอ้หัวหยวกครับ ก็จะไม่เล่นอะไรอื่นนั่นนะ แต่ถ้าฤาษีในเรื่องนั้นก็มันเป็นฤาษีอีกแบบ เราตั้งชื่อว่าพรือก็ได้ นำมาใช้แสดงในเรื่องนะ เพราะงั้นฤาษีนี่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ฤาษีหัวค่ำกับฤาษีในเรื่องนี่มันไม่เหมือนกัน อันนี้การออกพระฤาษีมันก็มีรูปแบบ มีรูปแบบที่เรียกว่าเป็นผู้มีตบะฌานอะไรแบบนี้นะ อายุก็มากๆ กว่านั้น การเคลื่อนที่หรือว่าการโยกย้ายร่างกายนี่ก็มันอาจจะเชื่องช้าไปสักนิด อันนี้ก็ต้องใช้อิริยาบถของคนแก่นะ คนแก่คนอายุมาก เพราะงั้นฤาษีหัวค่ำนี่จึงออกกันแบบช้าๆ แต่ว่ามันก็มีปริศนาธรรมอยู่เหมือนกันนะครับนะ มีปริศนาธรรมอยู่ ว่าฤาษีคนนี้ออกก็ยั่วมาสามที ก็ยั่วสามที คือหมายความมันทดลอง วิเคราะห์พิจารณาว่าควรเดินต่อไปไหม มีอะไรขวางทางอยู่มั่ง เป็นอุปสรรคมั่งไหม ทำนองนั้นเนี่ย อันนี้หมายถึงพระฤาษีหัวค่ำนะ ที่หนังตะลุงใช้มาออกเป็นรูปแรกๆ ก็ถือว่าเป็นรูปครูของหนังตะลุงนะครับ อันนี้คือเรื่องของพระฤาษี